สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาจะปากั๋นมากิ๋นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือ 100 ชาม มาดูกั๋นนะเจ้า ถ้วย 17 บาท บ่ต้องปรุงแล้วอะจ้ะ อร่อย 17 บาท อร่อยโดยบ่ต้องปรุงนะเจ้า วันนี้ปามากิ๋นก๋วยเตี๋ยวเรือ 100 ชาม สำหรับคนที่ชอบกิ๋นเส้น ร้านก็จะประมาณนี้นะคะ รีวิวร้าน เดี๋ยวเราลองมาชิมกั๋นดูนะเจ้าว่าอร่อยก่อ นี่ มีกากหมูตวยเนอะค่ะ เป๋นไงพ่องเจ้า ลำก่อ
สุดยอด
สุดยอด หมดไปแล้วหนึ่งถ้วย ชิมดู สายเส้นเจ้า ชอบกิ๋นเส้นก็เลยมารีวิวเส้นหื้อนะเจ้า พิกัดแถวโก้งคูบา ลำปูนนะเจ้า ร้านจื้อร้านคือก๋วยเตี๋ยวเรือ 100 ชาม ถ้วยละ 17 บาท ลำ เดี๋ยวลองมาจิมกั๋นนะเจ้า สองถ้วยแล้วเจ้า มา
สุดยอด
<laughs> ลำ แล้วจะต่อแหมอยู่ก้าเนี่ย ผ่านไปแล้วเจ้า สามถ้วยละ ถ้วยตี้สี่ เดี๋ยวรอบหน้ามาดูกั๋นนะเจ้าว่าจะปาไปกิ๋นตี้ไหน เมนูอะหยังนะเจ้า ถ้าใครชอบคลิปก็ขอหื้อกดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์หื้อตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า